โอเคทุกคน สวัสดีครับ นี่เราก็ได้ผักกาดตีนหมีนะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไทยเขาเรียกผักอะไร นี่คือผักกาดตีนหมี เราจะมาทำแกงจืด ซึ่งใส่เนื้อนิดๆ ก็ค้างหม้อ เอาน้ำใส่ พอประมาณถ้วยหนึ่งนะ โอเค แล้วก็เอาขิงใส่ หลังจากนั้นเราก็ทุบขิงใส่ ขิงไอ้เนี่ยเผ็ดมาก ใส่ลงหม้อไป ป้วม แล้วก็ใส่อันนี้ ผงนัว หรือแป้งนัว ลงไป แล้วก็เกลือ ลงไป ทีนี้ก็ปกไว้ นี่ สับอันนี้นิดๆ ใส่นิดหนึ่ง ใส่แค่นี้ไม่ต้องใส่เยอะ อ้าว ทีนี้เราก็รอให้หม้อเดือดนิดๆ แล้วก็จะเอาหมูสับใส่นะ หั่นผัก นี่คือล้างมาแล้วนะ เราก็จะมาตัดอย่างเงี้ย เอาแบบง่ายๆ อันนี้มันก็ออก อันนี้ก็ตัดเหมือนกัน ง่ายๆ แค่นี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ตัดแค่นี้ ทีนี้ก็รอเอาลงหม้อ ง่ายๆ โอเคทุกคน มันเดือดแล้ว เราก็เอาหมูสับลง เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย หมูสับลง แล้วก็ปกไว้ อีกแป๊บหนึ่งก็เอาผักใส่เรียบร้อยนะ โอเคครับ ทีนี้มันก็เดือดมาก เราก็จะเอาผักลงเลยนะ ผักตีนหมี่อะไรเนี่ย เนี่ย อาจจะดูเยอะนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันยังไม่ยุบตัวลงนะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันยุบตัวนะ เราก็โคลน โคลน โคลนนิดนึง มันก็จะยุบตัว อาจดูเยอะ แต่พอมันยุบตัวนิดเดียวเอง เคยมีหลานคนหนึ่งมาถามว่า ใส่หมดนี่เลยเหรอ ตอนแรกนะ พอผมใส่ไปสัก 5 นาที แค่นี้ เขาถามว่าแค่นี้ ใช่ไง บอกว่ามันไม่ได้เยอะนะ มันเริ่มหดตัว อันนี้เราจะไม่เอาฝาปกนะ เพราะว่ามันจะทำให้ผักของเรามันเหลือง เหลืองแล้วก็ไม่อร่อย ไม่เป็นตาอร่อย แบบนี้ครับ แค่นี้เอง ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก แกงผัก หลังจากสุกแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเรียบร้อย ขอบคุณครับทุกคน สวัสดีครับ ที่ติดตามแต่ต้นจนจบนะครับ บ๊ายบาย